สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่างเลือก ซึ่งไม่ว่าจะสร้างจะซ่อม จะต่อจะเติม จะต้องใช้วัสดุอะไร แบบไหน ของแท้ของเทียม ของลอกเลียนแบบ ถ้าอยากเห็นของจริง อยากให้ทดลองแล้วแล้วก็ให้รายการช่างเลือกช่วยคุณผู้ชมนะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่ร้านโฮมมาร์ทสหสินไทยปทุมธานี ร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่คุณไว้วางใจ พร้อมไปด้วยวัสดุตกแต่งบ้าน และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ครบทุกหมวดหมู่ไว้ให้เลือกสรร ในบรรยากาศที่สะดวกสบาย วันนี้ช่างเลือกจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการช่างเลือกนะคะ อยู่กับดิฉันรัฐนันท์สิริวลีสุนิธิค่ะ
ครับและผมจุลเทพลิมปีชัยพงศ์ครับคิดไม่ออกบอกช่างวัสดุดีไม่ดีมีช่างเลือกให้ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนั้นนะคะ ไปติดตามกับสองเพื่อนซีในซิทคอมบ้านๆค่ะ
โอ้โห ข่าววันนี้แต่ละอย่าง ดูนี่ดิ แม่ยายโหด ยิงลูกเขยตายคาบ้านอนาถสิบแปดรู นี่แปลกประหลาดจิ้งจกออกลูกเป็นตัว ชาวบ้านแห่กันไปขอหวย นี่อะไรวะเนี่ย ชาวบ้านผวาไก่โหด กินลูกตัวเอง ต้องเป็นไรอ่ะ
เมื่อคืนฝนตกอะเรานอนอยู่แล้วหลังคามันรั่ว โอ้ยหนาว
ไม่หาอะไรบังอ่ะ
บางยังไงอะหลังคามันสูงซะขนาดนั้นน่ะ โอ้ย
เคมีภัณฑ์ไง
อะไรคือเคมีภัณฑ์นะเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำไหมอะ
ไม่ใช่ สงสัยชินแต่อยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่เรากินบ่อยแถวนั้นน่ะ
เคมีภัณฑ์มันมีเลือกหลายแบบมันไว้สำหรับอุดเวลาฝนตก
เออ
เวลามันมีน้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นจุกเหรอ
อ๋อไม่รู้สินะ สมองมันอยู่แค่นี้จริงๆนะเนี่ย
อะไรอะ ตอนนี้เหลือแค่เนี้ยแหละโอ้
ไปดีเดี๋ยวเราพาไปดูไป
ย ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไหมอะ
เฮ้อเคมีภัณฑ์สำคัญกว่า
โอ้สภาพขนาดนี้ยังจะไปอีกเหรอ
ไม่ไม่มันเป็นทางผ่านพอดีไงแวะก่อน
โอ้โหไป ไปก็รีบไปเถอะ
นี่ไงต้องเคมีภัณฑ์
โอ้โหเยอะเนาะ
ใช่เนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้นะ
เหรอ
อันนี้ก็ใช้ได้
ด้วยเหรอ
อันนี้ก็ใช้ได้
โอ้ยเยอะเนาะ
อืม อันเนี้ย ใช้ได้สุด
อืม โอ้
ๆ กันซึมเหมือนกัน
บ้านเรารั่วแค่หลังคานะ อันไหนล่ะที่มันใช้โปะหลังคาเนี่ยเยอะไปนะหนักด้วย
ก็มันใช้ได้หมดเลยอ่ะมันเขียนกันซึมหมดอ่ะ
มันกันซึมใช้ด้วยกันหมดเลยเหรอ
อืมกันซึมเหมือนกันหมดทุกอย่าง
อันไหนอ่ะ
แล้วเราจะเลือกยังไงอ่ะ
ครับเนี่ยแหละครับเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดเลยในบ้านนะครับถ้าไม่อยากรั่วไม่อยากซึมเหมือนสองคู่หูในรายการนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงต่อไป
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ